ไอรินร้องนะคะ
ข้าว
ช้าช้า หลับตา
แล้วยิ้ม
หายใจออก นิ่มๆเราอิ่มสมาธิ ช่วยให้เราเป็นดังๆลูก
ช่วยให้เราเป็นสติ เป็นเด็กที่ต้องมีสมาธิ อาทิตย์พวกเรา
ฝึก
หายใจ
พุท ออกโท โท ดังๆลูกดัง
ตาสา หลับตา แล้วยิ้ม
ๆหายใจออก นิ่มๆเราอิ่มสมาธิ ช่วยให้เราเป็นเด็กใจเย็น ช่วยให้เราเจริญสติ ท่องดัง
เด็กที่ต้องมีสมาธิ
ๆช่วยให้เราเป็นเด็กใจเย็น ช่วยให้เราเจริญสติ เด็กดีต้องมีสมาธิ เอาสิพวกเรามาฝึกหายใจ
เก่งมากมาฝึกหายใจ
ต้องมีสมาธิ เอาสิพวกเรามาฝึกหายใจ เก่งมากไอริน อ๋อ พุทโธ เก่งมากเลย
เจริญสติ